ออกรถง่ายๆ ออกได้ทุกอาชีพ พร้อมโปรโมชั่นดีๆ คลิปนี้เปรี้ยวมีคำตอบค่ะ
จริงค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการรับรถแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ
ออกผู้เดียวซ้ำบ่ได้ใส่ผู้ค้ำออกรถศูนย์บาทอีหลีบ่สั่งจอย
ออกรถศูนย์บาทอีหลีครับ
ออกรถศูนย์บาทอีหลีครับผมพี่น้อง ออกรถศูนย์บาทจริง
ครับผมจริงครับศูนย์บาท
ส่วนรถได้รับจริง
ได้รับจริงครับ
ครับผม
แถมวัว อ่าแล้วก็แถมประกันภัยปหนึ่งน้องเอิญได้รับจริงไหมคะ
ได้รับจริงค่ะ
โปรโมชั่นตัวรถเก๋งขับฟรี สาม เดือน แล้วก็แถมฟรีประกันภัยพี่ยุได้รับจริงไหมคะ
ได้รับจริงค่ะ แต่ของพี่เลือกเป็นส่วนลดค่ะ
บัดนี้คุณพ่อได้รับส่วนลด สองหมื่น บาทเนาะซื้อรถกระบะแถมงัวได้รับอีหลีเนาะครับพ่อ
ได้รับอีหลีครับ
ครับผมแถมวัวหนึ่งตัวตัวละ สองหมื่น บาท
ครับ เรื่องจริงครับ
เรื่องจริง
ครับเพราะว่าได้ได้มาสองครับ
ได้มาสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูแดงนะคะ เจอกันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถหนึ่งคันค่ะ ให้พี่ดุลพินิจแก้วพรนะคะ
ครับ
ค่ะ สอบถามนิดนึงค่ะ ความรู้สึกรับรถวันนี้ได้จริงไหมคะไอตัวเราแถมวัวหนึ่งตัวหรือรถ สองหมื่นค่ะ
ได้จริงครับ
<laughs> ได้จริงนะคะพี่
ครับผม
เอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยุ่งยากครับ
ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะค่ะนี่คือเสียงหนึ่งเสียงการันตีนะคะ จากลูกค้าว่าไม่ยุ่งยากเลย ส่วนรถเราก็ให้จริง ๆ ค่ะ ค่ะ ถ้ามีลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมือสองอยู่ หรือว่าต้องการสอบถามเครดิตของตัวเอง หรือยังไงก็สามารถติดต่อเข้ามา ที่เพจได้เลยนะคะ หรือเบอร์โทร ของหนูแดงได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด ห้า สี่ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ ค่ะ ไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ